แม่เปิดประตูดังปึ้งยังไม่รู้เรื่องเลยนะหนุน หนุน <laughs> รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วอุ้ยนอนสบายจังเลยลูก นี่ทุกคนดูอ้ายขนุนยังอยู่นะคะแม่แม่ คืนที่5แล้วนะคะ ทุกคนที่วันนี้แม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ ทุกคนนะค่ะ ขนุนยังอยู่ครับ มาสวัสดีแม่แม่ก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อขนุนนะครับ ทุกคน ขนุนเริ่มเกเรแล้วนะคะ ทุกคน แม่จะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง แม่แม่ FC ครับ เดี๋ยวแม่จะมีเรื่องฟ้องนะคะ ทุกคนเมื่อเช้านี้แม่ผูกขนุนไว้ใช่ไหมคะ ผูกไว้หน้าบ้านแล้วทีเนี้ย เชือกหลุด เชือกหลุดใช่ไหมคะ ขนุน วิ่งเตลิดค่ะ ทุกคนกว่าจะจับได้ค่ะ วิ่งเตลิดไปแคมป์ แม่ว่าสงสัยขนุนจะได้ไปอยู่แคมป์คนงาน2แคมป์เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ย วันนี้นะคะ แม่ถ่ายคลิปไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาลงคลิปขนุนเลยนะคะ ทุกคนนี่ขนุนเดี๋ยว นี่ กินอาหารเม็ดได้แล้วนะคะทุกคนนี่แม่เทใส่พูนจานเลยค่ะรอยกินเห็นไหมคะ หนุน วันนี้อยู่คนเดียวนะครับดูลืมตาแป๋วๆนอนคนเดียวนะครับนี่ อาบน้ำแล้วก็ไม่เห็นจะสะอาดเลยค่ะ ด้วยความว่าตัวนางสีนี้ค่ะ ทุกคน คือ ขนุน ยังไม่เจอเจ้าของนะคะ ทุกคน แล้วก็ ทุกคนบอกว่าแม่แพนด้าเลี้ยงน้องค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ถ้าดื้อ ถ้ากรณีนางเตลิดค่ะ ทุกคนแม่ก็กลับบ้านหรือเปล่าเนาะกลับบ้านเองไหมเนาะ เพราะว่าตอนเช้าบางทีเราก็ต้องปล่อยเขานะคะ ทุกคนปล่อยเขาดูเขาห่างๆค่ะ ทุกคนค่ะ ทีนางก็ไม่ไปไหนแล้วค่ะ ทุกคนใส่ วิ่ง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 เข้าทำธุระส่วนตัว แล้วนางก็ เข้ามานอนในห้องนี้ค่ะ ทุกคน มันไม่ไปไหนเลยทุกคน แต่แม่กลัวเขาอะ alert โซนค่ะหมาเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนแถวเนี้ยค่ะ กลัวเขาโดนกัดซ้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขนุนแผลหายหมดแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยเดี๋ยวแม่ให้ดูนะคะ ไหน นี่แผลที่ท้อง นี่ค่ะ ทุกคนแห้งแล้วค่ะ นุน นุนนี่รอยฟัน นุน ไหนไหนแม่ดูดิ ให้แม่เขาดูสิชึบ ปึ๊บ นี่ตรงนี้จะเยอะค่ะ ทุกคนแต่แห้งแล้วค่ะ เพราะว่านี่ค่ะนะคะทุกคนโอ๊ย มันโชว์ทุกคน ดูลายหนุนทุกคน โอ้โห อาบน้ำยังไงก็ไม่สะอาดค่ะ ทุกคนหมาลายนี้ค่ะ สภาพ